สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะที่ชาวราศี มิถุนธาตุลมค่ะ ดินน้ำลมไฟค่ะ คนโสด คนมีคู่นะคะ วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2564 ค่ะ สถานการณ์นะคะ สถานการณ์ของเพื่อนๆชาวราศี มิถุนธาตุลมค่ะ สถานการณ์ของคนโสดนะคะ สถานการณ์ของคนมีประเด็นค่ะ คำแนะนำให้กับ เพื่อนๆชาวคนโสดราศี มิถุนธาตุลมค่ะ คำแนะนำสำหรับ คนมีประเด็นค่ะ สถานการณ์โดยภาพรวม นะคะของ ชาวราศี มิถุน วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2564 มีดาวเกตมาทับลัคนา ดาวเกตก็คือตัวกระตุ้นในเรือนลัคนาของตนเอง ก็ คือ ความผูกพันค่ะ ครอบครัว ก็ ตนเอง ก็ มีคู่แล้วนะคะ มีครอบครัวมีการแต่งงาน นะ มีคู่แล้ว ก็ได้ลาภ ผลที่ได้มานั้น ก็คือ การเงิน นะ ฐานะมั่นคงเลยค่ะ แต่เพศตรงข้ามที่ไปเกี่ยวข้องนั้น ก็ เป็น ผู้ใหญ่กว่านะ พระพฤหัสอยู่ในเรือนของมรณะ นะ มรณะก็คือคนไกลเกิดการเปลี่ยนแปลง 28 กันยายนนะคะ การได้ มีคู่ สมรักสมรสตามประเพณีนะ ได้คู่ ก็ได้พบว่า คู่นั้น เป็นคู่ที่นำการเงินมาให้ เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะการแต่งงาน สมรักสมรสมีพิธีแต่งงานตามประเพณี นะแต่ก็ เดวิล การแต่งงาน นะก็พัดพราก จากอีกคนนะ ความหลังฝังใจไม่รู้ลืม เดวิล สุภะ การแต่งงานได้แต่งงานกับคนไกล คนไกลนั้น ก็ นำการเงินรายได้มาให้ เกิดการเปลี่ยนแปลง ก็เลือกอะไรล่ะใช่ไหม ก็เลือกเงินกระดุมพระมาอยู่ปุตตะนะ การแต่งงานก็ได้เงินนะ สัจจะมาอยู่ปุตตะ นะ ตนเอง ก็ได้ตำแหน่งหน้าที่ ติดต่อลงทุนค้าขาย เกิดการเปลี่ยนแปลงนะอุปสรรคปัญหา ที่มี อดีตรักฝังใจ คุกรุ่นอยู่ข้างใน ในเรื่องคู่นะ การเงินมั่นคงค่ะกระดุมพระ ได้ จากการ ได้พบกับเพศตรงข้ามนะเพศตรงข้าม ที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะ แต่กับอีกคนนะ แข็งมาลือเธอนี้ ก็จบสิ้นไป คนโสดนะคะ ธุรกิจเล็กๆมั่นคงค่ะ The Lover ก็คือตนเองนะเป็นคนสวยคนหล่อทำงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพ งานเสื้อผ้าหน้าผมงานคนสวยคนหล่อค่ะชีวิตสุขสะดวกสบายมีธุรกิจของตนเองลงทุนแล้วก็มีการเงินเข้ามา ก็เป็นคนที่ไปใช้ เงินของคนรักนะขี้เหนียวหน่อย นะคนโสดก็ได้พบคู่มีเกณฑ์เป็นผู้ใหญ่กว่านะ ได้ลาภ จาก คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคนมีตำหนิมาแล้วก็ขยายผลออกไปนะก็ได้ พบ คนโสดก็ได้พบคู่เป็นผู้ใหญ่กว่าตนเองนั้นการลงทุนก็ประสบความสำเร็จเป็นหัวหน้างาน การงานก็ขยายผลออกไปไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นงานข้ามชาติค่ะ ธุรกิจนี้ขยาย ออกไปค่ะกับการลงทุนนะตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมนะคะ ตนเองนั้นการเงินรายได้ก็ที่ เป็นคนขี้เหนียวนะก็ร่ำรวยได้จากคนรักคู่ครองตนเองก็ มีรักเข้ามาให้เลือกคนโสดก็ได้พบรักลงทุนนะธุรกิจมั่นคง ได้พบพ่อพี่เพื่อนคนทางไกล มาสนับสนุน ได้คู่ ที่ ได้พบว่า ธุรกิจการงาน และการที่ได้พบคู่คนไกล นะคนอีกถิ่นที่หนึ่งมาสนับสนุน การงานนี้ตั้งแต่ 31 ตุลาคมนะคะงานเกี่ยวข้องกับ ความสวยเสื้อผ้าสำอางธุรกิจเล็กๆงานสุขภาพดีตนเองก็ คนโสดก็ได้บริหารจัดการโดยการที่มีคนรัก มี วัยวุฒิมากกว่า ร่วมลงทุนร่วมกันนะคนโสดนี่ก็พบคู่มาร่วมลงทุนธุรกิจ ทำให้ชีวิตสุขสะดวกสบายนะ สวยหล่อเลยค่ะบ้านเรือนนี้ สวยงามนะคะ คนมีประเด็นนะคนมีประเด็นก็มีบุตรหลานบริวารนะมีการเงินกระดุมพระ ก็ได้จากบุตรหลานบริวารการติดต่อค้าขายนะลงทุน เริ่มตั้งแต่ 18 ตุลาคมนี้นะคะ ธุรกิจการงานของตนเองนี้ เป็นหัวหน้างานนะดูแลการงาน หน้าตาเครียดขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่าได้ เรียนรู้ประสบการณ์จากการได้ เติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ ความเร่าร้อนขี้โมโหฉุนเฉียวง่ายเอาแต่ใจก็เก็บเอาไว้ข้างในนะประสบการณ์ชีวิตก็สงบ มากขึ้น นะ The Hermit ก็คือ ความสงบมาเยือนนะถ้าคิดจะลงทุนนี้ใช้สติปัญญาเชี่ยวชาญชำนาญ เป็นหัวหน้างานก็จะมีการเงินมั่นคง เลยค่ะตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมนะ ได้คู่คนมีประเด็นก็ได้พบคนมีอายุมากกว่านะมาสนับสนุนการงานค่ะการเงินนี้ไปพบคู่เป็นเศรษฐีเลยค่ะ มีธุรกิจของตนเองค่ะนะธุรกิจนี้ จะได้เริ่มต้นกับบริวารมากมายนะคะมีการเงิน มั่นคงแล้วก็มีเข้ามาจากบริวารอีกแล้วก็มีจากคนรักคู่ครองอีกนะคะ การงานนี้ก็เกี่ยวข้องกับ งานถ่ายทอด วิชาความรู้นะคะ คำแนะนำให้กับคนโสดนะคะคนโสดนี่มีเสน่ห์น่าหลงไหลให้ลุ่มหลงนะเดวิล นะมีเสน่ห์ค่ะนำเสน่ห์นี้มา ทำความสำเร็จให้กับตนเองนะทั้งการงาน ทั้งการมีคู่นะ ได้พบคู่ที่ถูกใจมากเลยค่ะพบคู่อุปถัมภ์นะคะ คู่นี้ ก็คนโสดนะได้สิ่งที่แลกเปลี่ยนมานะมีจริตยั่วยวนน่าหลงไหลให้ลุ่มหลงมีเสน่ห์ค่ะเย้ายวนนำมาใช้ก็ได้พบคู่เศรษฐี เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่กับ ท่านพี่นะได้คู่มีอายุมากกว่าค่ะ ได้พบผู้อุปถัมภ์เป็นเศรษฐีค่ะรุ่งเรืองค่ะ คิดบวกโลกสวยเข้าไว้นะคะนำเสน่ห์น่าหลงไหลลุ่มหลงมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ งานนี้ก็รุ่งเรืองสดใสค่ะ The Sun ดาวอาทิตย์ติดต่อค้าขายตั้งแต่ 18 ตุลาคมนี้รุ่งเรืองกับการลงทุนนะคะ มาใช้ การวางแผนจริตของตนเองนี่ก็มา ได้พบว่านำไปใช้กับ ผู้มีบารมีเหนือกว่านะพยายามต่อไปนะ ก็จะ สำเร็จมากยิ่งขึ้นมั่นคงนะได้คู่ ที่ มีความมั่นคงทางฐานะมาสนับสนุนนะคะ อรินะคะดาวอังคารอริ The Emperor และก็เป็นลาภะ ได้ลาภจากการลงทุนการมีคู่การได้แต่งงานค่ะ การได้แต่งงานได้คู่ เป็นคนไกลนะนำมาซึ่งความสดใสรุ่งเรืองนะคะฟ้าสดใสนะคะ ถ้ารักซ้อนรักซ่อนเร้นนั้นก็เก็บเอาไว้นะคะเป็นเพียงถ่านไฟเก่านะคะมั่นคงแล้วนะคน โสดนะ คนมีประเด็นนี่ก็อดีตรักที่ฝังใจนี่ก็ ลืมไป ก็ไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่านะ ทั้งคนโสดและคนมีประเด็นขยันงานค่ะเป็นคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจสู้งานก็ มีการเงินเข้ามานะคะกระดุมพระ นะ จะมีเข้ามา การได้เริ่มตั้งแต่วันที่18นะคะ18ตุลาคมนี้นะคะยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็เป็นแพทย์เป็นหมอ คนมีประเด็นนี่ก็ได้พบคู่ที่เป็นชาวต่างชาติคนผ่านการหย่าร้างมา คนแบบนี้แหละนะคะ ก็จะมาทำให้ชีวิต อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอีกนานนะคะมีความสุขรุ่งเรืองนะคะได้คู่มรณะเดชนะก็ได้คู่มีตำหนิ นะคะ ตั้งแต่5ธันวาคม63มาแล้วต่อยอด มาอีกนะปัตตนิ แล้วก็กัมมะ จะเรียกว่าเป็น คู่ที่มาสนับสนุนกัมมะอาชีพนะมีเกณฑ์เป็นคน ที่มีวัยมากกว่า ตนเองก็ขยัน การงานต่อไปงานนี้ก็เกี่ยวข้องกับงานสุขภาพงานนี้ก็ รู้แจ้งสัจธรรมของชีวิตนะได้พบ ผู้ใหญ่มาสนับสนุนคู่มีตำหนิค่ะ รุ่งเรืองนะคะกัมมะมาอยู่มรณะการงานอาชีพ ปัตตนิมาอยู่มรณะ คู่นะก็มาสนับสนุนการงานอาชีพเกิดการเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญของชีวิตนะก็ได้ พบว่าการเงินรายได้นะแม้ไม่เสถียรนี่ก็ การได้หาเล็กๆผสมน้อยพยายามต่อไปแม้จะได้มาน้อยก็ยังได้คู่ที่มีอายุมากกว่านะมีเกณฑ์เป็น ชาวยุโรปชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะ มา ให้การสนับสนุน มีคู่แล้วดีนะ คำแนะนำให้กับ ชาวราศีมิถุนนะคะ ฟรีดอมแล้วค่ะมีอิสระเสรีเหมือนนกน้อยบอยบินออกจากกรงขังนะคะ มีอิสระแล้วนะคะ ลดละเลิกความเร่าร้อนข้างในนะพอใจในสิ่งที่มีนะคะ พอใจแล้วก็สิ่งที่เก่าๆก็ คือ คนที่ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตนะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะ ได้พบคู่ที่ได้สมรักสมรสนี่ก็สดใสแล้วค่ะการเงินดีจากคู่ครอง สถานการณ์ โดยภาพรวมนะคะ ปลดปล่อยตัวเองสู่อิสระเสรีภาพไม่อยู่ในกรงขังแล้วนะคะ ได้พบความมั่นคงกับการที่ ได้ลาภนะลาภะค่ะได้ลาภใหญ่ ยอมรับ กับ ลาภผลที่ได้ จากการ ลงทุนนะคะ มีคู่ค่ะ innocent ร่าเริงสดใสนะคะ อิสระเสรีเหมือนนกน้อยนะคะ Creativity create นะคะ สร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะคะ ทำงานศิลปะนะคะเป็นศิลปิน นี่ก็เป็นเพียง ถ่านไฟเก่า เนาะ ครุกุ่นไปก็เท่านั้นนะในเมื่อเลือกแล้วก็เลือก คนที่นำความมั่นคง ทางการลงทุนนะ ลงทุนเสี่ยงครั้งนี้ประสบความสำเร็จ โลกสวยสดใสนะคะ การแต่งงานก็คือความเสี่ยง โปรดระมัดระวัง ยินดีด้วยนะคะ